แหมมันก็ไม่แน่นะคะ <laughs> เราต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงเพื่อความสบายใจ
เออ
บนบอกว่าขอให้ได้100 ล้านนะ จริงๆอยากได้เพราะว่ามันเป็นเหมือนการต่อยอดในการทำงานด้วยทีนี้50 ก็ขอบคุณแล้วค่ะ ตอนนี้น่าจะได้มารำถวายหน้าตึกแล้วถือว่าเป็นบุญอันเก่าๆค่ะที่ได้เฮ็ดสะสมมาค่ะ
เราบน
วันนี้เอาจริงๆฤกษ์ดีก็คือเพิ่งต่อสัญญา 5 ปีค่ะ ก็โดนผู้ใหญ่ชมว่าแบบได้ผลงานดีปีนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
เพลงแก้บนค่ะ
แก้บนค่ะมาแรงมากตอนนี้
โอ้ย
35 ล้านแล้วไหมคะวิว
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
สงสัยจะต้องมารำแก้บนที่นี่แล้วล่ะค่ะ
เออคือทำไมฮะเราบนไว้หรือว่า
100 ล้านป้าที่เราบอก
<laughs> จริงๆขอไว้100 ล้าน แต่ว่าจริงๆ50 ก็ขอบคุณแล้วค่ะ ตอนนี้น่าจะได้มารำถวายหน้าตึกแล้ว
เราบนยังไงบ้างคะ
บนบอกว่าขอให้ได้100 ล้านนะ จริงๆอยากได้เพราะว่ามันเป็นเหมือนการต่อยอดในการทำงานด้วยใช่ค่ะ
มันเกิดอะไรในชีวิตทำไมแบบปล่อยเพลงไหนปุ๊บ
ทำไมถึงต้องเลือกตัดสินใจว่าต้องบน
มันดังหมด
ปีนี้มันปังมากๆเลยพี่ก้านตอง
ใช่ไหมหนูว่าเป็นโอกาสเป็นจังหวะ แล้วก็เป็นแบบความตั้งใจ
อ่าฮะ
แล้วก็ถือว่าเป็นบุญอันเก่าๆค่ะ ที่ได้เฮ็ดสะสมมาค่ะ
เออแต่
อ่าฮะแต่เพลงทำไมเราต้องบนด้วยครับเพราะว่าหน้าน้องหน้าดังอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมแหมมันก็ไม่แน่นะคะ <laughs> เราต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงเพื่อความสบายใจ
เออ แต่พี่สาวคนฟังเพลง ท่อนแรกฮุกแรกคนร้องเพลงนาคีกบค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs>
มันคล้ายกันมากจนเกินเกิดอะไรขึ้นคะ
คล้าย จริงๆตอนใส่เพลงนะคะพี่แบงค์หนูบอกพี่แบงค์ว่าพี่แบงค์มันเหมือนเพลงนึงนะที่เป็นเหมือนของพี่ก้องพี่แบงค์บอกไม่เป็นไรคนเรามันมีเป็นร้อยเพลงมันจะเหมือนสักเพลงก็ไม่เป็นไร
เออ โอ้โห
พี่แบงค์บอกแบบนี้เพราะว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขออนุญาตพี่ก้องอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
เราได้คุยกับพี่ก้องไหมครับ
ใช่ เจอค่ะเจอพี่ก้องบอกว่าก็พี่ก้องก็ฟังแล้วก็พี่แบงค์ก็ไปเลี้ยงกาแฟแล้ว
เออ อ๋อ
แปลว่ามีการ
อ๋อจบลงด้วยกาแฟแก้วหนึ่ง
จบกันด้วยกัน
<laughs> แก้วหนึ่งค่ะแล้วพี่ก้องบอกโอเคครับ
แสดงว่าคนทำเพลงตอนทำเพลงเราเอ๊ะแล้ว
ก็เอะเหมือนกัน
เอ๊ะแล้วค่ะจริงๆแย้งไปแล้วแต่ว่าพี่แบงค์บอกว่ามันนิดเดียวเองมันไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันเป็นทำนองเขาด้วยอะไรเงี้ยใช
แต่
จังหวะ
่
พอรู้สึกไงว่ามันนิดเดียวก็จริงแต่คนก็เลยจับผิดมาเป็นประเด็นว่าเอ้ย
นั้นเราคิด
หนูว่าดีนะมันเชื่อมแล้วมันดูแบบติดหูดีใช
เออ
หรือว่านี่เป็นส่วนหนึ่งที่มา
่
ความปัง
ของ 100 ล้าน
ไม่แน่นะ
ไม่แน่นะ
เพิ่งคิดได้ตอนนี้เลยจริงๆจริงๆอะ
อ่าฮะแต่ก็มีอีกท่อนหนึ่งว่าจะให้ผู้บ่าวดีๆคนก็ไม่กล้าร้องกัน
ค่ะ ใช่ไหม
ท่อนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันเปลี่ยนได้หลายเนื้อนะ
อ่าเหรอเปลี่ยนเป็นยังไง
เออ
เป็นยังไงบ้างคะ
บ้าง
อยากได้ผู้บ่าวเศรษฐี
อ๋อ
มีสระอีตาม
อ่า
อะไรสระอีลงได้หมดเลยเนาะ
ตามหลังได้หมดเลย
อีนะ
อ่า
<laughs> สระอี
คือคนก็เถียงกันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออไม่กล้าร้องกลัวว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ยิน
อยากได้พูด
อ่า
จริงๆต้องให้ท่านได้ยินค่ะร้องดังๆเลยอยากได้ผู้บ่าวเศรษฐี
เออ
แล้วจะได้ทันทีเลย
เปลี่ยน
เออ
ใช่ไหม
แต่ต้องลงด้วยสระอี
สระอี
แล้วเราได้ยัง
ยังค่ะยัง
อ้าว
<laughs> ทำงานค่ะถึงจะได้ตังค์ค่ะ
ร้องกี่รอบแล้วยังไม่ได้เลยล่ะ
โอ้ยท่านคงให้ท่านให้เพลงแล้วไงท่านให้เราแบบว่าเพลงปังๆแล้วอะไรเงี้ย
เออ ได้ยินกลัวไปบนที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยถ้าขนาดนั้นหนูว่าแก้ทั้งประเทศเลยค่ะตอนนี้ <laughs> แล้วก็หนูก็คงแก้ทั่วประเทศเหมือนกันเพราะว่าจริงๆมันคือการแบบว่าร้องขอมากกว่าเพลงนี้เป็นกำลังใจให้หลายๆคนที่อยากได้แฟนหล่อๆอยากได้โอนไวไหมคะ ชอบมากตัวนี้ใช่
จริงๆอยากจะแนะนำไหมถ้าคนจะไปร้องแก้บนหรือไปร้องเงินมันต้องมีร้องยังไงเคล็ดลับเทคนิค
ค่ะ จริงๆอ่ะเปิดเพลงนี้ไปพร้อมกับการรำก็ได้แล้วก็เร็วๆนี้จะมี26นี้นะคะก็เราก็จะมารำอยู่ที่หน้าตึกเลย เพราะว่าเพลงเราจะ40ล้านแล้วเราก็รู้สึกว่าน่าจะให้ท่านก่อนรำถวายท่านก่อน
พี่ก้านตองใส่ชุดอะไร
ใส่ชุดรำเลยค่ะแล้วก็รำกับพร้อมๆน้องๆนาฏศิลป์เลยใช
ถ้า100 ล้านเราก็มาลำใหม่
่
แล้วก็บนไปต่ออีก
บนไปต่อได้ไหม
แล้ว
หนูจะไม่แก้ทั่วประเทศเลยเหรอคะเนี่ย
เราเดินสายบนแล้ว เราเดินสายบนไหม
จริงๆก็เคยบนไว้ที่จันทบุรีเหมือนกัน
บนว่า
ก็บอกว่าขอให้ได้เพลงแก้บนที่จะปล่อยก็คือขอให้ได้100 ล้านแต่ตอนนี้50 ล้านก็ภูมิใจแล้วค่ะ
ต้องจดไหมครับบนกี่ที่แล้ว
ก็น่าจะจดพอตัวอยู่
แต่อย่างไรคนว่าส่วนหนึ่งก็ดังเพราะว่าตัวเราเองด้วยเรารู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆมันคือการตั้งใจหลายๆทีมอยู่ผู้อยู่เบื้องหลังด้วยได้ทีมแบบ Grammy Gold แบบ support ด้วยค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่คือปล่อยให้เราแบบว่ามีแบบไอเดียหลายๆอย่างแล้วก็ได้ร่วมกับผู้กำกับแบบเหมือนกับว่าพี่สุที่ถ่ายจือบ่อนะคะก็แบบเขาก็จะคิดแบบว่าเอ้ยต้องทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยออกมาก็รู้สึกว่า ก็มีส่วนร่วมเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
คิดว่าทุกวันนี้ดังยากไหมครับสำหรับเราที่เราฝ่าฟันมาจนวันนี้
โอ้ดังยากค่ะยากเมื่อกี้วันนี้เอาจริงๆเลิกดีก็คือเพิ่งต่อสัญญา ใช่ใช่5 ปีค่ะครั้งละ5 ปีแล้วก็แบบเป็นทางผู้ใหญ่แบบคุณฟ้าใหม่ก็บอกว่าอุ๊ยดีใจแล้วก็แบบว่าแบบ ก็ตอนผู้ใหญ่ชมว่าแบบได้ผลงานดีปีนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ ปลื้มใจ
ขนลุกเลย
ลุกเลยนะอันนี้
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้คือเราอยู่ในคอมเมนต์ที่เราขอไว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ไหม
ไม่เลยคือตอนคือจริงๆหนูจะหมดสัญญามีนาแต่ว่าทางค่ายก็บอกวันนี้เลิกดีก็ขอต่อวันนี้เลยละกันใช
11 เดือน่ 11เนี่ยนะ
ใช่ ต่ออีก5 ปีก็รวมถ้ารวมทั้งหมดเซ็นก็22ปี
แกรมมี่เนี่ยนะ
22ใช่ค่ะ
ครึ่งหนึ่ง42 ปีของแกรมมี่
<laughs> ก็ถ้ารวมที่จะต่อไปอีก5 ปีก็เป็น22ปีเลยใช่ใช่
22 ปีของเราคือปีนี้คือดังที่สุดเลยใช่ไหมพี่ก้านตอง
ใช่ใช่ค่ะถือว่าโชคดีมากๆเลย ขอบคุณมากเลยขอบคุณพี่ๆนะคะ
เจอกัน26
ใช่ไหม
เจอกัน26
อ๋อ
อ่ะ26 26
26 ได้ใช่ชวนแฟนๆชวนพี่ๆด้วยนะคะถ้าเกิดใครว่างอยากจะมารำแก้บนถวายจริงๆข้างหน้าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะจริงๆหนูเข้าทุกครั้งหนูจะสาธุว่าเมื่อไหร่จะให้หนูดังสักที แล้ววันนี้ท่านก็ให้หนูดังแล้ว
ต่อสัญญาอีก
ก็เลยต้องมาอีกพี่ๆอยากให้มาอยากให้มา
เจ้าที่รัก
ใช่
เจอกันวันที่26นะกี่โมง
26 9 โมงเช้าค่ะพร้อมท่าสวยเลย
ถนน
ไม่แน่นะพี่ๆมาอาจจะเจอแบบรักแท้ก็ได้
แสดงว่าเราเป็นลูกรักศาลพระภูมิข้าง
อ่ะก้านตองขอสักท่อนหนึ่ง
หนูจะรำแก้บนให้
ได้ค่ะ
เอามา
เสียงลำโพงมันดังแต่เสียงลำพังมันเหงา เปิดเพลงไหนก็เศร้าที่ไหลเพราะเศร้าคือหยดน้ำตา ขอแค่เพียงสิ่งเดียวถ้าแม้มีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะ สาธุ